เรายังอยู่ในสถานการณ์ของภูมิภาคครับ World Wide Life ให้ความสนใจให้ความสำคัญกับสถานการณ์ภูมิภาคไม่แพ้สถานการณ์โลกเลยนะครับในขณะที่โลกของเรามีข่าวใหญ่สถานการณ์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราน่าจะต้องรู้เอาไว้หนึ่งในเรื่องที่เป็นประเด็นความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ที่ต่อเนื่องยืดเยื้อมาเป็น10 ปีแล้วก็คงต้องพูดถึงทะเลจีนใต้นะครับทะเลจีนใต้ตอนนี้กำลังเป็นการเผชิญหน้ากันแม้ว่าตามหลักแล้วเป็นการเผชิญหน้ากับจีนกับหลายชาติของอาเซียนที่อ้างสิทธิ์ในพื้นที่ในทะเลจีนใต้ แต่ว่าถ้าดูสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ความตึงเครียดอยู่ที่การเผชิญหน้าระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์ครับปรากฏว่าในตอนนี้ความตึงเครียดการเผชิญหน้าระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์เกิดขึ้นถี่จนแทบจะกลายเป็นสถานการณ์ปกติไปแล้วนะครับล่าสุดก็ยังมีรายงานการเผชิญหน้ากันของทั้งสองฝ่ายแต่ว่าการเผชิญหน้าที่ถี่ขึ้นก็นำไปสู่การตั้งข้อสังเกตครับ ว่าเอ๊ะนี่เป็นเพราะว่าท่าทีของรัฐบาลฟิลิปปินส์ชุดปัจจุบันที่นำโดยประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์หรือไม่ หรือว่ารัฐบาลฟิลิปปินส์ชุดที่ผ่านมา ไปดำเนินการอะไรกับจีนเอาไว้หรือเปล่าทำให้ท่าทีของจีนกับฟิลิปปินส์ไม่ตึงเครียดถึงขนาดนี้ซึ่งปรากฏว่า รัฐบาลชุดที่แล้ว ก็ได้มีการไปทำดีลลับ หรือที่ฟิลิปปินส์เรียกว่าสัญญาลูกผู้ชายกันด้วยนะครับแล้วเรื่องนี้กำลังเป็นประเด็นในการเมืองของฟิลิปปินส์อย่างมากเพราะว่า ไอ้สิ่งที่เรียกว่าดีลลับหรือการเมืองข้อตกลงลูกผู้ชายเนี่ย กำลังเป็นเรื่องที่ถูกถกเถียงว่าอดีตประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์กำลังไปทำข้อตกลงลูกผู้ชายที่อาจจะทำให้ประเทศฟิลิปปินส์เสียดินแดนหรือเปล่า เดี๋ยวเรื่องนั้นเนี่ย เป็นเรื่องที่ว่ากันอีกที แต่เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์ล่าสุดก่อนให้เห็นภาพ ว่าความตึงเครียดการเผชิญหน้าระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์กำลังดุเดือดรุนแรงจริงๆนี่คือสถานการณ์ล่าสุดเมื่อวันที่30เมษายนที่ผ่านมาครับปรากฏว่าเกิดกรณีที่เจ้าหน้าที่ยามฝั่งของฟิลิปปินส์รายงานว่าเรือยามฝั่งของจีน3ลำได้ฉีดน้ำและมีการเฉี่ยวชนเรือตรวจการของฟิลิปปินส์เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในทะเลจีนใต้ใกล้กับสันดอนสกาโบโรซึ่งทั้งสองฝ่ายอ้างสิทธิ์ในพื้นที่บริเวณนี้นะครับโดยฝ่ายฟิลิปปินส์ซึ่งออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ย้ำว่าพื้นที่ตรงนี้อยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษของฟิลิปปินส์ ฝ่ายฟิลิปปินส์ระบุว่าเรือของทางการจีนตั้งใจฉีดน้ำหวังโจมตีอุปกรณ์นำทางเรือของพลเรือนรวมถึงโจมตีระบบวิทยุสื่อสารจนเสียหายอย่างไรก็ตามฝ่ายจีนได้ออกมาระบุถึงเหตุการณ์เดียวกันนี้โดยชี้ว่าฝ่ายฟิลิปปินส์ต่างหากที่กระทำการด้วยความอันตรายจนทำให้หน่วยยามฝั่งของจีนต้องดำเนินการด้วยกำลังผ่านการใช้ปืนฉีดน้ำไปยังเรือของฟิลิปปินส์ รายงานจาก Global Times สื่อกระบอกเสียงรัฐบาลจีนยืนยันว่าปฏิบัติการที่ว่านี้เป็นไปอย่างมีเหตุมีผลถูกกฎหมายและเป็นมืออาชีพเช่นเดียวกับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนที่ระบุว่าหน่วยยามฝั่งของจีนใช้มาตรการที่จำเป็นเพื่อต่อต้านเรือฟิลิปปินส์ที่รุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ สำหรับฝ่ายจีนแล้วพื้นที่บริเวณที่เกิดเรื่องนี้นะครับบริเวณสันดอนสกาโบโรเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นพื้นที่ที่จีนนั้นอ้างสิทธิ์มาตั้งแต่ปี 2012 แล้วก็ส่งหน่วยยามฝั่งของจีนมาประจำการและทำให้ฝ่ายฟิลิปปินส์มองว่านี่เป็นการกระทำที่ตั้งใจขัดขวางเรือประมงของฟิลิปปินส์ไม่ให้เข้าไปจับปลาในพื้นที่ดังกล่าวซึ่งฝ่ายฟิลิปปินส์ก็ระบุว่าเป็นพื้นที่ที่ฟิลิปปินส์มีสิทธิ์ใช้เหมือนกัน โดยการอ้างสิทธิ์ของจีนในทะเลจีนใต้นั้นทำให้ฝ่ายฟิลิปปินส์นำไปฟ้องร้องในระดับสากลครับแล้วก็เมื่อปี 2016 ศาลอนุญาโตตุลาการถาวรที่กรุงเฮกมีคำพิพากษากรณีพิพาทระหว่างฟิลิปปินส์กับจีนที่ระบุว่าจีนไม่มีสิทธิ์ตามประวัติศาสตร์ในบริเวณนี้และบอกว่าการกระทำของจีนนั้นเป็นการละเมิดอธิปไตยของฟิลิปปินส์ซึ่งหลังจากมีคำตัดสินออกมาจีนก็ปฏิเสธคำตัดสินที่ว่านี้มาโดยตลอดนะครับเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันที่ยังมีการเผชิญหน้าเกิดขึ้นในพื้นที่ขัดแย้งซึ่งฟิลิปปินส์มองว่าจีนยิ่งมีความแข็งกร้าวมากขึ้นด้วยซ้ำในตอนนี้ เมื่อเทียบกับในอดีตโฆษกหน่วยยามฝั่งของฟิลิปปินส์ให้ความเห็นต่อการเผชิญหน้ากันครั้งล่าสุดบอกว่าหน่วยยามฝั่งของจีนกำลังยกระดับความตึงเครียดรวมถึงยกระดับการรุกรานหน่วยยามฝั่งฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นที่ชัดเจนนะครับว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นอาจส่งผลต่อชีวิตได้ ต้องบอกว่าเรื่องทะเลจีนใต้ตอนนี้กำลังเป็นการเมืองที่ร้อนแรงในฟิลิปปินส์ด้วยแหละครับเพราะว่ามีการเปิดเผยออกมาอย่างที่เราเกริ่นกันเอาไว้ว่าอดีตประธานาธิบดีฟิลิปปินส์โรดริโก ดูเตอร์เต้ปรากฏว่าไปทำข้อตกลงลับกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีนครับ ข้อตกลงนี้ ถ้าใช้เป็นภาษาการเมืองไทยก็คือดีลลับนะครับแต่ว่าถ้าใช้เป็นภาษาการเมืองฟิลิปปินส์ เขาใช้คำว่าสัญญาลูกผู้ชายครับเป็นการทำข้อตกลงที่ไม่มีลายลักษณ์อักษรไม่มีการบันทึกเสียงไม่มีการบันทึกวิดีโอเอาไว้ และเอาเข้าจริงคนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้เป็นครั้งแรกก็คือฝ่ายของประธานาธิบดีโรดริโก ดูเตอร์เต้นั่นแหละครับโฆษกของอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ระบุว่า ในสมัยที่ประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ยังเป็นผู้นำฟิลิปปินส์อยู่นั้นได้ไปทำข้อตกลงสัญญาลูกผู้ชายแบบไม่ลงลายลักษณ์อักษรเกี่ยวกับเรื่องทะเลจีนใต้ กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจริงๆ แต่ว่าผลการเปิดเผยด้วยฝ่ายเดียวกันออกนั้นเองว่ามีการทำสัญญาลูกผู้ชายกันเกิดขึ้นดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยส่งผลดีกับอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้เท่าไหร่นะครับมีความวุ่นวายเกิดขึ้นมาทันทีจนทำให้ฝ่ายของอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้เองเนี่ยเช่นฝ่ายกฎหมายเนี่ยก็ต้องออกมาปฏิเสธ คำถามก็คือ นี่เป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอการทำสัญญาลูกผู้ชายระหว่างอดีตผู้นำฟิลิปปินส์กับผู้นำจีนคนปัจจุบันกลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ได้อย่างไร คำตอบก็คือเรื่องใหญ่ครับเพราะว่ามีบางฝ่ายกำลังบอกว่า ไอ้สัญญาลูกผู้ชายสัญญาด้วยปากเปล่าไม่มีลายลักษณ์อักษรไม่มีการบันทึกอะไรไว้เลยเนี่ย อาจจะทำให้ส่งผลต่ออธิปไตยของฟิลิปปินส์ในทะเลจีนใต้ได้ขนาดนั้นเลย เพราะว่าสัญญาลูกผู้ชายที่ว่านี้มีรายงานระบุนะครับว่า เป็นสัญญาลูกผู้ชายที่ฝ่ายจีน จะไม่เข้าไปสร้างสิ่งปลูกสร้างใหม่ในพื้นที่ขัดแย้งในทะเลจีนใต้ โดยจะแลกกับการที่ฟิลิปปินส์จะไม่เข้าไปซ่อมบำรุงเรือที่มีชื่อว่า BRP Sierra Madre ซึ่งเป็นเรือตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2ที่จอดเอาไว้บริเวณสันดอนสกาโบโรที่ทำให้เป็นเหมือนสัญลักษณ์ไกลๆถึงการถือครองปกครองพื้นที่ตรงนั้นของฝ่ายฟิลิปปินส์ พอมีการเปิดเผยออกมาแบบนี้ก็ทำให้หลายฝ่ายแสดงความกังวลนะครับว่านี่เป็นข้อตกลงที่อาจเกี่ยวข้องกับอธิปไตยบางฝ่ายมีการยกตัวอย่างไปถึงขั้นว่าหากฝ่ายฟิลิปปินส์ไม่สามารถเข้าไปซ่อมเรือที่จอดเอาไว้ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ตรงนั้นได้แล้วถ้าวันหนึ่งเรือเกิดผุพัง สัญลักษณ์ไกลๆว่าเดิมทีฟิลิปปินส์ก็ปกครองพื้นที่ตรงนั้นอยู่เห็นได้จากการมีเรือตรงนั้นตั้งอยู่ ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยถ้ามันผุพังลงไปเนี่ย สัญลักษณ์การถือครองพื้นที่ตรงนั้นในทะเลจีนใต้ของฟิลิปปินส์ จะหายไปหรือไม่ ถ้ามีรูปเรืออยากชวนให้ดูรูปเรือด้วยนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยฝ่ายจีนก็มีความพยายามมาตลอดในการขอรื้อถอนเรือลำนี้ออกไป จนนำไปสู่ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วคืออย่างที่บอกนะครับว่าเรือลำนี้ที่มีชื่อว่า BRP Sierra Madre เนี่ย เป็นเรือที่ถูกจอดเอาไว้แถวๆทะเลจีนใต้ในพื้นที่ขัดแย้งเนี่ย มาตั้งแต่ยุคสงครามโลกครั้งที่2แล้วถูกจอดอยู่อย่างนั้นแหละสภาพของเรือเนี่ยต้องเรียกได้ว่าผุพังไปตามกาลเวลา แต่ทางการฟิลิปปินส์เนี่ยก็ยังใช้วิธีในการส่ง อุปกรณ์ไปซ่อมบำรุง ไปดำเนินการจัดการให้เรือลำนี้ยังสามารถจอดอยู่ ที่ตรงนี้ได้ เพราะอย่างที่บอกครับว่าการส่งอุปกรณ์เข้าไปซ่อมบำรุงหรือว่าการดำรงคงอยู่ของเรือลำนี้ ก็ถือว่ามีความหมายไกลๆว่าฟิลิปปินส์ยังปกครองน่านน้ำในบริเวณนี้อยู่ แล้วก็ทำให้ฝ่ายจีนที่เข้ามาอ้างสิทธิ์ในช่วงปี 2012 เป็นต้นมาเนี่ยก็พยายามเข้าไป บอกว่ารื้อถอนเรือลำนี้ออกเสียเถอะแล้วก็เกิดเป็นความตึงเครียดที่ว่ามานี้นะครับข้อตกลงลูกผู้ชายระหว่างอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง มีเรื่องนี้เป็นศูนย์กลางครับ ฝ่ายจีนบอกว่าเอ๊ะ ฟิลิปปินส์งั้นคุณไม่ต้องซ่อมบำรุงเรือนี้แล้วได้ไหม และกับเดี๋ยวการที่ฝ่ายจีนเนี่ย จะไม่สร้างสิ่งปลูกสร้างใหม่ในทะเลจีนใต้ ทีเนี้ยหลายคนก็กังวลขึ้นมาว่าเอ๊ะอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ไปตกลงอย่างนั้นเนี่ย แล้วถ้าวันหนึ่งถ้าฟิลิปปินส์ไม่เข้าไปซ่อมบำรุงเรือนี้แล้วเรือมันผุพังขึ้นมา ถล่มพังทลายลงมา ฟิลิปปินส์จะเอาสัญลักษณ์ที่ไหนมาอ้างว่ากำลังปกครองดูแลตรงนี้อยู่ นี่เป็นสัญญาลูกผู้ชายที่กำลังส่งผลกระทบต่ออธิปไตยของฟิลิปปินส์ในทะเลจีนใต้หรือไม่ ตอนนี้ก็เลยเป็นเรื่องใหญ่เลยครับ ทั้งที่เป็นเรื่องที่มีการเปิดเผยออกมาเองจากฝั่งอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้นะครับ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ย ฝ่ายที่กำลังจะเดินหน้าสอบสวนอย่างหนัก ก็คือฝ่ายรัฐบาลที่นำโดยประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์คนปัจจุบันเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ออกมาระบุหลังจากทราบเรื่องนี้มีการเปิดเผยเรื่องนี้ออกมาระบุถึงขั้นว่าเขารู้สึกหวาดกลัวเมื่อได้ทราบถึงสัญญาลูกผู้ชายที่ว่านี้นะครับเขาระบุว่าหากข้อตกลงบอกว่าเราต้องขออนุญาตจากชาติอื่นเพื่อให้เราทำอะไรบางอย่างเนี่ยทั้งที่มันเป็นดินแดนของเราเนี่ย คงเป็นเรื่องยากที่จะยกย่องว่าข้อตกลงนั้นเป็นเรื่องที่ดี ผู้นำฟิลิปปินส์คนปัจจุบันยังย้ำด้วยนะครับว่าเขารู้สึกกลัวเกี่ยวกับไอเดียของการประนีประนอมผ่านข้อตกลงแบบนี้ด้วย โดยในตอนนี้สภาผู้แทนราษฎรของฟิลิปปินส์ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าจะเดินหน้าสอบสวนข้อตกลงนี้ผู้ติดตามการเมืองในฟิลิปปินส์ระบุว่าสัญญาลูกผู้ชายของอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนี้กำลังถูกดึงเป็นเรื่องของการเมืองภายในฟิลิปปินส์ด้วยนะครับหลังจากที่ในช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมามีความขัดแย้งกันระหว่างนายดูเตอร์เต้กับประธานาธิบดีคนปัจจุบันก็คือเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ขณะที่อดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ก็ออกมากึ่งยอมรับกึ่งปฏิเสธนะครับโดยระบุว่านี่เป็นข้อตกลงว่าด้วยการรักษาสถานะนะ คือพูดง่ายๆก็คือมีสัญญาลูกผู้ชายแบบนี้เกิดขึ้นจริง แต่อดีตผู้นำฟิลิปปินส์บอกว่าเนี่ยเป็นเรื่องของรักษาสถานะหรือที่เรียกภาษาอังกฤษว่า status quo ก็คือใครจะว่าอย่างไงก็เป็นไปตามนั้นไปก่อนไม่ต้องไปตัดสินใจอะไร เป็นการตกลงว่าด้วยการรักษาสถานะ เพื่อให้จีนไม่ปลูกสร้าง ไม่ไปก่อสร้าง สิ่งต่างๆในทะเลจีนใต้ ก่อนที่อดีตผู้นำฟิลิปปินส์คนนี้จะย้ำว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับอธิปไตยของประเทศ อดีตผู้นำฟิลิปปินส์ระบุว่านี่เป็นข้อตกลงที่เขามองว่าเป็นการป้องกันท่าทีของจีน ที่เขามองว่าจีนนั้นมีความพร้อมที่จะก่อสงครามได้ตลอดเวลาเขาเลยต้องมีข้อตกลงบางอย่างเพื่อรักษาสถานะที่เป็นอยู่ในทะเลจีนใต้เอาไว้ เรื่องทะเลจีนใต้กำลังกลายเป็นศูนย์กลางการเมืองภายในของฟิลิปปินส์ที่กำลังต่อสู้อย่างหนัก ฝ่ายหนึ่งก็คือประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์อีกฝ่ายหนึ่งก็คืออดีตประธานาธิบดีโรดริโกดูเตอร์เต้นะครับถ้าย้อนกลับไป ในช่วงการเลือกตั้ง จนกระทั่งได้ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์คนปัจจุบันเนี่ยถ้าใครจำภาพในตอนนั้นได้ เรายังเห็นภาพของการจับมือกัน อย่างหลวมๆอย่างไม่เป็นทางการระหว่างอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ กับประธานาธิบดีมาโกสจูเนียร์อยู่เลยนะครับแต่ว่าในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาการเมืองฟิลิปปินส์ค่อนข้างพลิกผันพอสมควรแล้วก็ทำให้ถูกจับตาว่าความสัมพันธ์ระหว่างอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้กับประธานาธิบดีมาโกสจูเนียร์คนปัจจุบันน่าจะถึงจุดแตกหัก และจะดำเนินเดินหน้าไปสู่ความขัดแย้งต่อกันแล้ว และเรื่องทะเลจีนใต้กำลังเป็นหนึ่งในประเด็น ว่าด้วยการเมืองในประเทศฟิลิปปินส์ที่มีทั้งเรื่องของ การดำเนินนโยบายต่างประเทศ ไปจนถึงเรื่องของการได้หรือเสียดินแดน นี่เป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะครับผมคิดว่าถ้าย้อนประวัติศาสตร์การเมืองของไทยเนี่ยคำว่าเสียดินแดนก็เคยถูกนำมาใช้ในการเมืองภายในของประเทศไทยด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องจับตาดูนะครับว่าพอเรื่องทะเลจีนใต้ไปอยู่ในการเมืองภายในของฟิลิปปินส์แล้วเนี่ยจะทำให้พลวัตการเมืองฟิลิปปินส์ รุนแรงดุเดือด มากน้อยแค่ไหน
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.